ลมหายใจหลังเที่ยงคืน สนับสนุนโดย เครื่องสำอางคาริโน
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน เด็กๆทุกคนคงต้องรู้จักกับของเล่นสุดฮิตนั้นก็คือ รถทามิย่า แต่กาลเวลาและช่วงอายุของผู้เล่นเปลี่ยนไป ของเล่นที่ทันสมัยใหม่ก็เริ่มเข้ามา รถรางหรือรถทามิย่านั้นก็เริ่มจะจางหายไป แต่ปัจจุบันท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า ของเล่นชนิดนี้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในวงแคบๆ และเสน่ห์ของรถชนิดนี้คืออะไร ทำไมกลุ่มคนถึงหันกลับมาเล่นอีกครั้ง ติดตามหาคำตอบได้กับช่วงนี้ค่ะ ลมหายใจหลังเที่ยงคืน เนี่ยเหรอคะ อย่างรถ Tamiya นี่คือหน้าตาแบบเนี้ยใช่ไหม
อย่างนี้ก็คือรถ Tamiya ตาเพชรนะครับพวกตาเพชรแล้วก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นเร็วหน่อย
อืมอือฮึ ค่ะ
เป็นรถก้างแต่ออกโอเพนพวกเนี้ยฮะ
อืม อ่าฮะแล้วไปรู้จักรถ Tamiya แบบนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบมาตั้งแต่เด็กๆสมัยมหนึ่งมสอง
อืม ค่ะก็แสดงว่าเล่นมาตั้งนานแล้วสิตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
เล่นอยู่ นานนานแล้วก็สิบกว่าปีได้
อือฮึ อืมก็คือจริงๆแล้วพูดถึงรถ
สิบกว่าปีได้
Tamiya เนี่ยมันมีกำเนิดหรือว่าเกิดมาสำหรับของเล่นชนิดเนี้ยมาเป็นเวลากี่สิบปีแล้ว
อืมน่าจะยี่สิบได้นะยี่สิบกว่าๆได้เลยนะ
ก็แสดงว่าเหมือนแบบพอมันเริ่มเป็นที่รู้จักมาหลายปีแล้วพี่ก็เริ่มมาเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วอะไรถึงทำให้โตมาแล้วกลับมาเล่นรถ Tamiya นี้อีกครั้ง
มันมีเสน่ห์นะมันแต่รุ่นเนี้ยมันจะเป็นคลาสสิกอะมันออกมันจะมีเปลือกครอบด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ก็คือความเร็วคนรักความเร็วก็เล่นอย่างนี้
อือฮึ
แล้วมันทำรายได้กับเราด้วยเราเปิดร้านอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าการเล่นรถ Tamiya เนี่ยไม่ได้แบบว่าเล่นเป็นของเล่นอย่างเดียวมันสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่ด้วย
ใช่ ก็เหมือนอาชีพอาชีพหนึ่งอะครับ
ค่ะ
เหมือนอาชีพอาชีพหนึ่งสร้างรายได้แล้วด้วย
สำหรับร้านเนี้ยก็คือเปิดร้านทำแบบขายพวกรถ Tamiya ซ่อมด้วยจัดแข่งด้วยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับเรามากน้อยขนาดไหน
จริงๆแล้วมันมันไม่ลงตัวนะ
ค่ะ
แบบรายได้อะไรเงี้ยแต่เดือน
อือฮึ
แต่แบบบางเดือนมันก็ได้ดีอะ
ค่ะ
หกพันเจ็ดพันแปดพันบ้างอะไรอย่างงี้
แล้วอย่างร้านเรานี่คือนอกจากขายอย่างเดียวแล้วมันทำอะไรได้อีกคะ
ก็แบบเหมือนรวมตัวเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมว่าเด็กๆเงี้ยเหมือนปหนึ่งอะไรเงี้ยเด็กๆก็เล่นกันมัน
อือฮึ ก็คือเหมือนขายอุปกรณ์การแข่งด้วยแล้วอันนี้ก็เหมือนเราประกอบแล้วหรือว่าเราซ่อม
ๆใช่ กำลังประกอบ
ก็คือซ่อมประกอบ
กำลังประกอบ ใช่แบบลูกค้าสั่งมาแล้วก็ประกอบตามเขาอย่างที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ในเรื่องของการเล่น Tamiya เนี่ยมันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เราแล้วแล้วที่นี่มันมันมีอะไรเห็นว่ามีการแข่งขันใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ใช่ครับเร็วๆนี้ครับกำลังจะจัดแข่งอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวไง อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าการแข่งขันมันต้องมีอะไรยังไงบ้าง
เร็วๆนี้
อันอย่างอันนี้ก็คือ
ลายราง
อ๋อเป็นลายรางก็คือเป็นเป็นรางของรถรถ
ใช่
Tamiya นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือตัวจับเวลาเหรอคะ
ใช่ใช่จับเวลาต่อรอบอย่างเงี้ยแบบพอผ่านเนี่ยมันจะเป็นความเร็วก็มีต่อรอบว่ารอบหนึ่งวิ่งกี่วิ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเหมือนจับเนี่ย
ใช่ อย่างเงี้ย
speed ของมันด้วยเนาะว่าแบบเออมันเร็วขนาดไหนอ่ะอย่างนี้เวลาแข่งเขาจะใช้อะไรวัดว่าใครคือที่หนึ่งที่สองที่สามอย่างนี้ล่ะ
ใช่ ความเร็ว ใช่ เวลาที่น้อยที่สุด
อืม
ใช่เข้าวิ่งหกรอบเวลาน้อยสุดก็คือที่หนึ่งชนะ
ค่ะอ๋ออ๋อจริงๆแล้วปกตินี้สถิติที่อย่างสำหรับอันเนี้ยสนามเนี้ยเร็วที่สุดยังไงเท่าไหร่ใช้เวลาไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็คือเป็นเป็นบอร์ดตารางดูสกอร์
ใช่ ตอนนี้ถ้าเป็นพวก open ก็จะอยู่เร็วที่สุดตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดวิแปดจุดหนึ่งแปดจุดแปดจุดหนึ่งแปด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ต่อหกรอบ
อืมแปดวิ
ใช่
อ่ะอย่างคันไหนที่ว่าเจ๋งๆเลยคันนี้
คันนี้คันนี้
อ่ะไปเอาไปลองอันดับแรกนี่คือยังไงเราต้อง warm เครื่องก่อนปะ
ไม่ warm แล้วปล่อยเลย
ไม่ warm ใช่ไหมเอาปล่อยเลยโอเค อันแรกคือนั้นนี่ฉีดอะไรคะ
คือหล่อลื่น
อ๋อโอเค อ่ะเอาเลยหนึ่งสองสาม โอ้ นี่คือเท่าไหร่หกห้าจุดสาม โหนี่คือนี่คือเท่าไหร่เนี่ย speed หกสิบสี่ เก้าจุดสามสิบเจ็ด สกอร์ที่ชนะนี่คือเท่าไหร่ แปดจุดหนึ่งแปด
แปด
แสดงว่าอันนี้ยังไม่เร็วเท่านู้นอ๋ออันอันนี้ก็คือช้ากว่าตรงนู้นใช่ไหม
ช้ากว่า ใช่ใช่ อันนี้ช้ากว่า
อ่ะพี่เล่นรถ Tamiya มานานยังคะ
อ๋อเล่นมาก็ตอนแรกเล่นมาตั้งแต่เด็กครับแล้วก็มาเลิกเล่นเพราะว่าไปทำงาน
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็คือกลับมาเล่นเพราะว่าเพื่อนชวนมาเล่นก็เลยกลับมาเล่นครับ
อืม
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหมคะ
แต่จริงจังเพิ่งมาเล่นตอนเพื่อนเปิดร้าน
อ๋อแล้ววันนี้คือพาลูกมาเล่นด้วย
ครับมาทุกวันอยู่แล้ว
อืมแล้วปกตินี่แบ่งเวลายังไงเพราะว่าลูกจริงๆก็ต้องเรียนด้วยนะแล้วมาเล่นด้วยแบบเนี้ย
ถ้าปกติถ้าตอนเรียนก็คือทุ่มหนึ่งจะกลับบ้าน
ค่ะ
เลิกเรียนเขาซ้อมบอลเสร็จก็มานี่
อืมก็คือแบบแบ่งเวลาอ๋อเล่นมานานยัง
ก็สองสามชั่วโมงประมาณนี้
นานแล้วครับ
อ๋อแล้วได้สกอร์เท่าไหร่
เอ็ดหนึ่งสามครับ
สิบเอ็ดเหรอคะอ๋อ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะความน่าชื่นชมของเด็กกลุ่มนี้ก็คือการได้ทำในสิ่งที่พวกเขารักแล้วก็ชอบค่ะและยังนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเองและก็ครอบครัวแม้ว่าผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะมองว่าของเล่นของพวกเขานั้นเป็นเพียงแค่ของเล่นธรรมดาธรรมดาของเด็กกลุ่มหนึ่งแต่แอมเชื่อค่ะว่าเมื่อใครได้มาสัมผัสแบบแอมแล้วจะคิดเหมือนแอมเลยค่ะว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเลยค่ะ